ร้อนจัดและเร็วมาก <laughs> ใช่นั่นฉันเอง โอ้ เดี๋ยวก่อนคุณหมายถึงเรื่องอวกาศ โอเค อันดับแรก มีการค้นพบเพกห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่โคจรรอบดาวฤกษ์ที่คล้ายกับของเรา ดาวเคราะห์นอกระบบคือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของเราที่โคจรรอบดาวฤกษ์ที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ดวงนี้แตกต่างจากสิ่งที่เราเคยพบอย่างสิ้นเชิง มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบเท่ากับดาวพฤหัสบดี แต่มีมวลครึ่งหนึ่งของมวลดาวแก๊สยักษ์เท่านั้น ดาวเคราะห์นอกระบบใช้เวลาเพียง สี่ วันในการโคจรรอบดาวฤกษ์ ซึ่งดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ มันเร็วเกินไปสำหรับบางสิ่งที่ใหญ่โตขนาดนั้น จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มค้นพบสิ่งที่พวกเขาตั้งชื่อว่า ดาวพฤหัสบดีร้อน ทั่วอวกาศ ดาวแก๊สยักษ์ร้อนจำนวนมากอยู่ห่างจากดาวฤกษ์เพียงไม่กี่ล้านกิโลเมตร บางครั้งมีวัตถุอวกาศ สองสาม ดวง โคจรรอบดาวฤกษ์ของมันค่อนข้างใกล้ และหลายดวงก็ใหญ่กว่าโลก สองสาม เท่า ระบบสุริยะที่พบดาวพฤหัสบดีร้อนไม่เหมือนกับของเรา เรามีระบบที่เรียบร้อย โดยมีดาวเคราะห์หินขนาดเล็กอยู่ภายใน และดาวแก๊สยักษ์ขนาดใหญ่อยู่ภายนอก และเกือบทั้งหมดโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างสงบตามวิถีของพวกมัน ทุกอย่างเป็นระเบียบ เมื่อดาวฤกษ์อยู่ในช่วงแรกสุดของการก่อตัว ดาวฤกษ์จะสร้างจานแก๊ส เศษซากและฝุ่นรอบๆดาวฤกษ์ มันเรียกว่าจานสะสม แก๊สเหล่านี้ค่อยๆถูกดึงเข้าสู่ดาวฤกษ์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของมัน และสิ่งนี้นำไปสู่วังวนดวงดาว ส่วนด้านนอกของจานมีความหนาแน่นของก๊าซมากกว่าศูนย์กลาง เมื่อเวลาผ่านไป เอฟเฟกต์วังวนจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับดาวพฤหัสบดีร้อน ซึ่งทำให้ดาวแก๊สยักษ์เหล่านี้เริ่มโคจรเร็วกว่าปกติมาก และยังนำมันไปสู่ดาวฤกษ์ในวงโคจรก้นหอยที่เล็กลงไปเรื่อยๆด้วย โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีของเราไม่ได้กลายเป็นดาวพฤหัสบดีร้อน ดาวแก๊สยักษ์ของเราเริ่มต้นชีวิตจากดาวเคราะห์น้อยขนาดเท่าโลกที่เย็นเยือก ซึ่งแตกต่างจากการก่อตัวของดาวพฤหัสบดีร้อน ในช่วงเวลาที่มันก่อตัว ดาวพฤหัสบดีอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สี่ เท่า อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ที่ไหนสักแห่งระหว่างดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูน ประมาณ สองถึงสาม ล้านปี หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีก่อตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในจานสะสมของดวงอาทิตย์ มันก็เริ่มต้นช่วงที่ยาวนาน เจ็ดร้อย ล้านปี ที่นักดาราศาสตร์เวลาเรียกว่า Grand Tack Tack คือสิ่งที่เรือทำเมื่อมุ่งหน้าไปยังทุ่น แล้วเคลื่อนผ่านไปรอบๆ จากนั้นมันก็เร่งความเร็วและไปในทิศทางที่มันมา นั่นคือสิ่งเดียวกับที่ดาวพฤหัสบดีเริ่มทำ และในการโคจรเล็กลงเรื่อยๆ แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์อาจทำให้ดาวเคราะห์น้อย และวัตถุในอวกาศอื่นๆเคลื่อนตัว บิดเบือนวงโคจรของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ และทำให้เกิดการชนกัน และความโกลาหล Grand Tack ของดาวพฤหัสบดีทำลายวัตถุอวกาศขนาดใหญ่จำนวนมาก มันเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ แต่โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีเปลี่ยนทิศทาง และกลายเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่สงบสุข ดาวเนปจูน ดาวยูเรนัส และดาวเสาร์กำลังเริ่มต้นกระบวนการที่วุ่นวายนี้ในรูปแบบของตนเอง ดาวเสาร์มีขนาดใหญ่มาก จนแรงโน้มถ่วงเริ่มดึงดาวพฤหัสบดีออกจากวงโคจร แต่หลังจากนั้นไม่นาน วงโคจรของดาวแก๊สยักษ์เหล่านี้ก็ถูกล็อก จากนั้นทั้งคู่ก็จัดการกำจัดแก๊สที่เหลือระหว่างพวกมัน และเนื่องจากแก๊สเหล่านี้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับการย้ายที่ของดาวเคราะห์ ในที่สุดดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ก็มีวงโคจรที่เสถียรที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ ดาวพฤหัสบดียังคงซัดดาวเคราะห์น้อยน้ำแข็ง หนึ่งถึงสอง ดวงไปยังดาวเคราะห์ชั้นในเป็นครั้งคราว แต่เมื่อโลกของเรายังเพิ่งเกิด นี่อาจเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ก่อตัวเป็นมหาสมุทรบนโลก แต่ทุกวันนี้ดาวพฤหัสบดีสงบนิ่งกว่าเดิมมาก แรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ได้ควบคุมสถานการณ์ และขณะนี้ก็อยู่ภายใต้การควบคุม ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นผู้พิทักษ์ของเรา มันมีมวล สองจุดห้า เท่าของดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเรารวมกันมันเป็นโล่แรงโน้มถ่วงบางประเภทที่โคจรรอบส่วนด้านในของระบบสุริยะ ดาวพฤหัสบดีเปลี่ยนเส้นทางของเศษซากและดาวเคราะห์น้อยที่เข้ามาให้ห่างออกจากดาวเคราะห์ชั้นใน ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ทำให้เราทุกคนปลอดภัย ด้วยเหตุนี้โลกจึงได้รับการปกป้องมาโดยตลอด เพราะงั้นโลกของเราจึงมีเวลามากพอที่จะพัฒนารูปแบบชีวิตที่ซับซ้อน และมันไม่ได้ถูกทำลายโดยดาวเคราะห์น้อย ดาวพฤหัสบดีร้อน หรือวัตถุในอวกาศอื่นๆดาวพฤหัสบดีไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียวที่ชนกับโลกได้ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าดาวพุธอาจเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุชนแล้วหนีกับโลกของเรา ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ชั้นในสุดในระบบสุริยะของเรา มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด และเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุด แถมยังเล็กลงเรื่อยๆ ปัจจุบันเส้นผ่านศูนย์กลางของมันเล็กกว่าประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร เมื่อเทียบกับขนาดเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน นักวิทยาศาสตร์คิดว่าสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากแกนกลางของดาวเคราะห์ประกอบด้วยเหล็กและเหล็กนี้กำลังเย็นตัวลง และกลายเป็นของแข็ง ซึ่งทำให้ขนาดของดาวเคราะห์ลดลงอย่างช้าๆ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีหลุมอุกกาบาตจำนวนมากที่สุดในระบบสุริยะของเรา ชั้นบรรยากาศของมันบางมาก เพราะงั้นจึงทำอะไรเพื่อปกป้องโลกจากอุกกาบาตไม่ได้ หลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดบนพื้นผิวของดาวพุธใหญ่อย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขนาดพอๆกับยุโรปตะวันตก ตั้งแต่เยอรมนีไปจนถึงโปรตุเกส วัตถุที่ก่อตัวเป็นหลุมอุกกาบาตดังกล่าวต้องมีความยาวอย่างน้อย หนึ่งร้อย กิโลเมตร ด้วยหลุมอุกกาบาตเหล่านี้ ดาวพุธจึงดูคล้ายกับดวงจันทร์ของเรา มันโคจรรอบดวงอาทิตย์เร็วกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่น เพราะงั้นหนึ่งปีบนดาวพุธจะใช้เวลาประมาณ แปดสิบแปด วันของโลก นั่นหมายถึงการฉลองวันเกิดทุกๆ สาม เดือน หรือบ่อยกว่านั้น ในเวลาเดียวกัน ดาวเคราะห์โคจรช้ามาก วันหนึ่งบนดาวพุธจะอยู่ได้เกือบ ห้าสิบเก้า วันของโลก รอนานเลยกว่าจะได้เข้านอน มีชิ้นส่วนของดาวพุธอยู่บนดาวของเรา ในปี สองพันสิบสอง พบอุกกาบาตสีเขียวที่ตลาดข้างถนนในโมร็อกโก นักวิทยาศาสตร์ศึกษาองค์ประกอบของมัน และสรุปว่าอาจมาจากดาวพุธ ดาวพุธไม่มีดาวบริวารเป็นของตัวเอง เพราะมีขนาดเล็กและมีแรงโน้มถ่วงต่ำ นอกจากนี้ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไป แล้วก็นะ ดาวเคราะห์อีกดวงที่ไม่มีดาวบริวารในระบบสุริยะของเราคือดาวศุกร์ ดาวพุธมีเปลือกบางมาก เหมือนพิซซ่าเลย ทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับการก่อตัวของดาวเคราะห์บอกว่ามีการชนกันครั้งใหญ่ที่ทำให้ดาวเคราะห์สูญเสียเปลือกดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ไป มันอาจทำให้ดาวพุธเคลื่อนออกจากจุดเดิมได้เช่นกัน ไม่ใช่เรื่องแปลก ดาวแก๊สยักษ์ในระบบสุริยะของเราไม่ได้ก่อตัวขึ้นในตำแหน่งที่พวกมันอยู่ในปัจจุบัน ดาวพุธยังมีวงโคจรแหกคอก ซึ่งหมายความว่าอาจถูกขับออกจากวงโคจรเดิม และย้ายไปยังวงโคจรใหม่ นักวิทยาศาสตร์ยังคิดว่าดาวพุธอาจชนกับโลกยุคแรก ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าดวงจันทร์ก่อตัวขึ้นจากเหตุการณ์นั้น จากวัสดุทั้งหมดที่ลอยหายไปหลังจากการชนครั้งใหญ่ อาจมีเศษเปลือกของดาวพุธอยู่ด้วย ดาวเคราะห์นอกระบบเคปเลอร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด บี และเคปเลอร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด ซี เป็นดาวเคราะห์คู่ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ในระบบเคปเลอร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด อยู่ห่างจากเราประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีแสง ดาวเคราะห์เหล่านี้มีขนาดเกือบเท่ากัน ทั้งสองมีรัศมี หนึ่งจุดห้า เท่าของโลก แต่หนึ่งในนั้นเคปเลอร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด ซี มีความหนาแน่นเกือบ สาม เท่าของดาวอีกดวงหนึ่ง นั่นเป็นเพราะดาวเคราะห์มีองค์ประกอบต่างกัน นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าเคปเลอร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด บี มีความหนาแน่นน้อยกว่า เพราะมันอาจชนกับดาวเคราะห์ดวงอื่นที่ไม่รู้จักในอดีต การชนอันทรงพลังนี้ดึงเอาส่วนหนึ่งของพื้นผิวของมันทิ้งไป และเหลือแกนกลางที่หนาแน่นมากที่อุดมไปด้วยเหล็กไว้ ดาวหางขนาดใหญ่ชนดาวเนปจูนเมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว แต่เนื่องจากดาวเนปจูนไม่ใช่ดาวเคราะห์หินที่มีชั้นบรรยากาศบางๆ เช่นดาวอังคารหรือดาวพุธ มันจึงยากที่จะหาหลักฐานของการชนนี้แต่ดาวหางชื่อชูเมเกอร์เลวีเก้าได้แตกออกจากกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และชนเข้ากับดาวพฤหัสบดี นักดาราศาสตร์บันทึกเหตุการณ์นี้ได้ มันช่วยพวกเขาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับองค์ประกอบและโมเลกุลที่เกิดการชนกันในชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดี ข้อมูลนี้ช่วยนักวิทยาศาสตร์ตระหนักว่าปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ในชั้นบรรยากาศของดาวเนปจูนตอนบนนั้นสูงกว่าชั้นล่าง ซึ่งหมายความว่าดาวหางขนาดใหญ่น่าจะชนโลกในอดีต เนื่องจากดาวหางมีคาร์บอนมอนอกไซด์ในหางน้ำแข็ง มีบางสิ่งขนาดใหญ่ชนดาวยูเรนัสด้วย ซึ่งเปลี่ยนดาวเคราะห์ดวงนี้ไปตลอดกาล วัตถุอวกาศใหญ่กว่าโลกถึงสองเท่า ชนดาวยักษ์น้ำแข็ง สิ่งนี้ทำให้ดาวเคราะห์เอียง และดูเหมือนว่ามันหมุนไปด้านข้าง ดาวยูเรนัสนั้นหนาวมาก หนากว่าที่ควรจะเป็น มันอาจหมายความว่าวัตถุชนเข้าไปอาจเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ประกอบด้วยน้ำแข็งและหิน นอกจากนี้เศษซากบางส่วนจากการชนนั้นอาจสร้างเปลือกบางรอบดาวยูเรนัส มันยังคงดักจับความร้อนที่มาจากแกนกลางของดาวเคราะห์ มีพลังงานแปลกๆพัดกระหน่ำทั้งกาแล็กซี่ของเราและมาจากอีกฟากหนึ่งของจักรวาลในช่วงสิบปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นแสงว่าแปลกประหลาดที่พุ่งมายังโลกของเรา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าคลื่นวิทยุระเบิดอย่างรวดเร็วหรือ เอฟ อาร์ บี สัญญาณเหล่านี้เดินทางผ่านฝุ่นและแก๊สหลายพันล้านปีแสงนั่นมันค่อนข้างไกลนะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังการระเบิดเหล่านี้